พี่สุภชัยฮะ ไปดูกรณี Talk of the Town ล่าสุดมีความชัดเจน
ครับ
อิ๊กดราซิล กรุ๊ป
ครับ
หรือ YGG
อือฮึ
จากก่อนหน้านี้มีรายงานการขายหุ้นของคุณธนัชจุวิวัฒน์
ครับ
จาก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สามเปอร์เซ็นต์ ย้ำอีกสักครั้ง สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
พรวดเดียว
อา
เหลืออยู่ สี่จุดสองแปดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ธนัชจุวิวัฒน์เนี่ยเขาเป็น ซี อี โอ ด้วยนะ
อือฮึ
และเขาก็เป็นผู้ก่อตั้ง อิ๊กดราซิล กรุ๊ป ขึ้นมานะ
อา ใช่
เกิดอะไรขึ้นกับธนัช
ครับ
ธนัชที่ว่าไม่สันทัดเรื่องหุ้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเกมหุ้น
อืม ๆ ๆ อา
แต่ในภายหลังช่วงปีสองปีที่ผ่านมา
ครับ
เสียงร่ำลือเขาบอกว่าธนัชเนี่ยมีกลุ่มก๊วนจากการไปเรียนหลักสูตร Super Connection
อือฮึ อืม
นะ และกลุ่มก๊วนที่ว่านี้ก็มีการชักจูงธนัชเข้าสู่โลกของเกมหุ้น
อืม อือฮึ
ตรงนี้จะเป็นที่มาที่ไปของ
ครับ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มันทรุดฮวบลงมาเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือไม่
อือฮึ
เพราะก็มีความชัดเจนอีกเช่นกันว่าหุ้นที่หายไปนั้น
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนเป็นทางการแล้วนะ
ครับ เป็นทางการนะครับ เป็นทางการแล้ว
ว่าถูกบังคับขายหรือว่าถูก force sell
อือฮึ
จากการนำหุ้นไปเข้าบัญชีมาร์จิ้น
ครับ อืม ๆ ๆ นะครับ อันนี้ชัดเจนออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนในเรื่องของคลุม ๆ เครือ ๆ เป็นยังไงนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็ชี้แจงชัดนะครับว่ายอมรับว่าถูก Force Sell นั่นเองนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับธนัช
อือฮึ อืม
ติดต่อไม่ได้ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ใช่แล้วครับ
นะ
อือฮึ
อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อืม ๆ
ด้วยโง่เฮงสง่าราศีตั้งแต่เข้าตลาดมาก็บ่งชี้ว่าเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเกมหุ้น
อือฮึ
แต่อย่างว่าแหละกาลเวลาเปลี่ยนไป
ครับ อา
นะฮะผู้คนที่พบเจอ
ครับ
มันก็มีเข้ามามากหน้าหลายตา
อือฮึ
นะฮะแต่เขาว่ากันว่างานนี้หลักสูตร Super Connection เป็นพิษ
อื้อฮือ
ทำธนัชเสียผู้เสียคนเลย
อา ๆ นะครับ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่เรื่องใหญ่นะ
ใช่ ๆ มันสูญเสียความเป็นเจ้าของไปด้วยไง
คือในทางหุ้น
อา ครับ
มันสูญเสียความเป็นเจ้าของไปแล้ว
อา ใช่ ๆ สูญเสียสูญเสีย
ถูกไหม
ครับ
อ่าทีนี้มันจะเข้าข่ายสูญเสียความเป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการหรือไม่นั้นเนี่ย
อือฮึ
ตรงนี้ปัจจัยชี้วัดมันก็อยู่ที่ว่าหุ้นของธนัชที่หายไป
อือฮึ
มันไปอยู่กับใคร
อืม อ๋อ ไปอยู่กับใคร
ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ครับ
ธนัชนี่น่าจะโดน force sell แล้วพอโดน force sell น่าจะมีการ hostile takeover เกิดขึ้น
อืม ๆ ๆครับ
เพราะหุ้นเนี่ยเวลาโดน force ก็คือมันจะเป็นลักษณะของการปาทิ้งบนกระดาน
อา ใช่
ปาทิ้งเลยนะคือโยนไม้ใหญ่ๆออกมาเลย
อาๆ
แต่ก็ปรากฏว่าวันที่หุ้นลงมาหนักๆแล้วก็ตามรายงานการขาย
อือฮึ
นะฮะวันนั้นมันก็มีแรงรับซื้อนะ
อืมๆใช่ๆ
คือปาออกมาก็มีคนเก็บหุ้น
อืมๆ
นะฮะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้มันมี hostile takeover หรือเปล่า
อือฮึ
อย่างไรก็ตาม
ครับ
นะฮะมีรายงานโครงสร้างผู้ถือหุ้นล่าสุด
ครับ
ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าทางการไม่แน่ใจเป็น regulator หรือ promoter
อืมๆๆ
นะฮะก็คงจะขอความร่วมมือ
ครับ อือฮึ
นะให้ อิ๊กดราซิล กรุ๊ป เนี่ยทำการปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น
ครับ
และรายงานโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่
อือฮึ
อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่แปดกรกฎาคมเลยนะ
ครับ
เราจะหยิบจับไปเทียบเคียงกับที่มีการปิดสมุดทะเบียนอย่างเป็นทางการล่าสุดคือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
อา
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่มากพอสมควร
ครับ
นะในลักษณะที่ว่ามีหุ้นเพิ่มหุ้นลด
อืม
หรืออาจจะมีชื่อใหม่ที่โผล่ขึ้นมา
<chuckles> ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงดู
ครับ
คือย้อนกลับไป ยี่สิบเอ็ด มีคอ
ครับ
ธนัชจุวิวัฒน์ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
จำนวน สองร้อยสี่สิบแปด ล้านหุ้นโดยประมาณ
อือฮึ
แต่มาล่าสุด แปด กค
ครับ
ธนัชอยู่อันดับที่สองเหลือหุ้นอยู่เพียง ยี่สิบห้าล้านแปดแสนหุ้น
ครับ
อันดับหนึ่งวันนี้คืออันดับสองวันนั้น
ครับ
สรุตทับลอย
อา
แต่ก็เอากันแฟร์ๆสรุตทับลอย
ครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้
ไม่เกี่ยว
เพราะสัดส่วนหุ้นเขาคงเดิม
อาคงเดิม
แค่ธนัชเนี่ยลดลงไปเยอะ
อืม
สรุตก็เลยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทน
ใช่
สองธนัชจุวิวัฒน์สามแสงชัยวสุนทรา
ครับ
อ่ะแสงชัยนี่
ครับ
จากเดิม สิบหกล้านสามแสนแปดหมื่นหุ้น
ครับ
ขยับขึ้นมาเล็กน้อยเป็น สิบเก้าล้านห้าแสนแปดหมื่นหุ้น
อา
ขึ้นมาอยู่ในอันดับสามนะ
อันดับสาม
คือขยับขึ้นเล็กน้อยลักษณะนี้ก็ตีความได้ว่าเห็นราคาหุ้นมันลงลึก
อา
ก็อาจจะมีการเก็บเพิ่มเพราะมั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของบริษัท
อาใช่นะครับ
นะอันนี้คือการตีความ
ครับนะฮะแล้วก็ดูอันดับสี่นี่น่าสนใจคุณวาฮะณวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยมีชื่อบริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัดเข้ามาถือหุ้นจากเดิมที่ไม่เคยมีนะฮะใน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 สัดส่วนของสิบอันดับเนี่ยฮะกลายเป็นว่าไทยเอ่อไทย
อืม
เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมีอยู่ สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านหุ้น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะอันนี้มาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
อันนี้ใหม่เอี่ยมนะ
ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมไม่เคยมี
ที่โผล่ขึ้นมาแต่เดี๋ยวคงต้องรอการปิดสมุดที่มีการอัปเดตข้อมูลบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เราถึงจะทราบได้ว่า
ครับ ครับ
ในไทย เอ็น วี ดี อาร์ ตรงนี้มีใครบ้าง
อืม
แต่ก็แน่นอนฮะคือปัจจุบันนี้ด้วยกฎเกณฑ์ใหม่เนี่ย
อือฮึ
ไทย เอ็น วี ดี อาร์
ครับ
จะต้องเป็นต่างชาติเท่านั้นถึงจะซื้อได้
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
นักลงทุนไทยเนี่ยขายออกได้ขาเดียว
อ่าใช่
is outgoing only
<chuckles>
นะฮะ
ครับ
ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ฉะนั้นตรงนี้ก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นนักลงทุนต่างชาติแต่จะเป็นกลุ่มไหนเข้ามาในลักษณะใด
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะเดี๋ยวต้องรอการอัปเดตข้อมูลแต่อันนี้ใหม่เอี่ยมล่าสุด
ครับ
ไทย NVIDIA โผล่ขึ้นมาในตัวของ YGG
อือฮึ
ถัดมาอันดับห้าคุณสุขสัญญสสิน
ครับ
อันนี้เป็นเจ้าของชโยนะ
อาชโยกรุ๊ปนะฮะ
ชโยกรุ๊ปที่ทำธุรกิจ Finance
อาใช่ครับ
บริหารสินทรัพย์ถูกไหม
อาใช่ครับ
แต่คุณสุขสันต์นี่จำนวนหุ้นลดลง
อืมนะฮะ
จาก ยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้น
ครับ
เหลืออยู่ สิบหกล้านหกแสนหุ้น
อืม
ถ้าให้ตีความ
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นการขายเพื่อป้องกันความเสี่ยง
อาๆๆคัดลอตไปก่อน
คัดลอสออกไปจำนวนหนึ่ง
อาๆใช่นะครับอือฮึ
นะฮะ ถัดมาสิทธาเกต
อะฮะ
อันนี้เป็นชื่อใหม่เอี่ยมล่าสุดเหมือนกัน
อาใช่
โผล่ขึ้นมา สิบหก ล้านหุ้น
ครับ
ถัดมาวรัตเวชเหรียญเดชาเวชกุล
ครับ
อันนี้ก็ใหม่เอี่ยมล่าสุด
อือฮึ
โผล่ขึ้นมา สิบสองล้านสี่แสนล้านหุ้น
ครับ
ถัดมาเป็นกสิดิตดุลยจินดา
อืม
อันนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่สุประชัย
อ่าเพิ่มขึ้นครับจาก แปดจุดแปด ล้านมาเป็น เก้าจุดสาม ล้าน
เก้าจุดสามสาม ล้านหุ้น
อาใช่
อันนี้ก็ถ้าตีความก็น่าจะเห็นหุ้นลงมาลึก
อาก็เลย
ก็เลยเก็บเพิ่ม
ก็เลยเก็บเพิ่มนะครับนะฮะอันดับเก้าวนนท์วรรณป้านนะครับอันนี้ใหม่เอี่ยมเหมือนกันฮะเดิมไม่มี
อืม
ก็มามีอยู่ที่เจ็ดล้านหุ้นด้วยกันสำหรับวนนท์นะครับ
อันดับสิบเป็นสุภกิจงามจิตเจริญ
ครับ
อันนี้ลดลง
อ่าอันนี้ลดลง
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยจาก สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย หุ้น
ครับ
มาเหลืออยู่ หกล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย หุ้น
อืม
ถ้าให้ตีความ
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นการลดพอร์ตลดความเสี่ยง
อ่าหรือหรือหรือฟอร์สด้วยหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึครับ
คือถ้าดูสัดส่วนการถือครองหุ้นด้วย
อ่า
margin ในตัว YGG
ครับ
มันมีอยู่ประมาณห้า
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด
ซึ่งธนัทเนี่ยถืออยู่ สี่สิบเอ็ด
ใช่แล้ว
ของธนัทนี่ชัดเจนและเป็น margin
อือฮึก็ดูแล้วเกือบเกือบ
ทั้งดุ้นเลย
เออดูทั้งรุ่นอ่ะอ่า
ถ้า margin ทั้งดุ้น สี่สิบเอ็ด ก็แปลว่ามันเหลืออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่มี margin
ครับอือฮึ
เอ่อวันนั้นสุภกิจ
ครับ
เขาถือหุ้นอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า
อ่า
สุภกิจวันนี้เหลือหุ้นนะฮะจาก สิบสี่ เหลือ หก
ครับ
เหลือประมาณ เจ็ด คือหายไปครึ่งหนึ่ง
อืมหายไปครึ่งหนึ่ง
สันนิษฐานว่าสุภกิจนี่ก็ margin ด้วยหรือไม่
ครับ อ่าอันนี้สันนิษฐานนะสันนิษฐานนะครับนะฮะอันนี้ในแง่ของสัดส่วน before after นะครับ แต่จุดที่น่าสนใจครับคุณวาฮะถ้าดูใน สิบ อันดับเนี่ยถ้านับรวมๆโดยจำนวนหุ้นนะมันมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับไม่นิดหนึ่งกันเยอะเลยก็คือเอาง่ายๆคือก่อนเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาเนี่ยถ้าดู สิบ อันดับเนี่ยดูแล้วถือหุ้นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนหุ้นมันอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นหรือคิดประมาณสัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า
อันนี้สิบอันดับผู้ถือหุ้นใหญ่
ๆผู้ถือหุ้นใหญ่
ผู้ถือหุ้นใหญ่ตามคำนิยามก็คือมีการถือครองมากกว่า
ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ขึ้นมา
ครับนะฮะ
มีอยู่ หกสิบสามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว
สามร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น
ครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับแล้วก็ after นะหลังจากมีธุรกรรม for sale เกิดขึ้นนะครับถ้าดูณเมื่อวานเนี่ยณวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับปรากฏว่าถ้ารวมแล้ว สิบ อันดับของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านหุ้น หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ ยี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นกลมๆเนี่ย
ครับ
มันหายไปประมาณสักสองร้อยสองล้านหุ้น
อ่าสองร้อยสองล้านหุ้น
โดยประมาณนะ
ครับ
สองร้อยสองล้านหุ้นที่อันตรธาน
อือหือ
หายไปจากกระดานผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับอือหือ
คำถามคือหายไปไหน
อ่าหายไปไหนเออหายไปไหน
คำถามคือหายไปไหน
อ่าใช่เนี่ยฮะ
สองร้อยสองล้านหุ้นนี่คิดเป็นสัดส่วน
อือหือ
สามสิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมนั่นน่ะสิ
สามสิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าคิดตาม จำนวนการถือครองของธนัชจุวิวัฒน์ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกใช่ใช่
ใช่ไหมคำถามคือมันอันตรธานหายไปไหน
ครับอือหือ อืม
อย่างไรก็ดี
ครับ
ในแง่ของการตีความ
ครับ
ที่มันอันตรธานหายไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมาอยู่บนกระดานผู้ถือหุ้นรายใหญ่
อือหือ
ตรงนี้อาจจะเป็นการลดทอนข้อสังเกต
อือหือ
ที่ว่ามีไอ้โม่งจะมา hostile YGG
อ๋ออ่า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 ใช่ใช่ใช่เพราะไม่งั้นมันจะโป่งขึ้นมาแล้วในจำนวนทดแทน
ถูกไหม อ่ะ ก็ถ้ามันมีไอ้โม่งจริง
อือหือ
คือเอาละไอ้โม่งอาจจะไม่ได้กระทำการคนเดียว
ครับ
อาจจะต้องมีกลุ่มก้อน
อือหือ
นะ แต่กลุ่มก้อนเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีจำนวนมากถึงขั้นที่ว่าจะไปกระจายหุ้น
อือหือ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะให้เหลือถือคนละไม่เกิน
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จนไม่มีชื่อ โผล่ขึ้นมาบนกระดานผู้ถือหุ้นรายใหญ่
เออเออนั่นน่ะสิใช่
ใช่ไหมโดยทฤษฎีเนี่ยถือว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้
ครับ อือหือ
ฉะนั้น
ครับ
วันนี้ก็อนุมานได้ในเบื้องต้น
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับว่ามีไอ้โม่งจะมา hostile takeover
อือหือ
อิ๊กดราซิล กรุ๊ป หรือว่า YGG หรือไม่
ครับ
นะอันนี้มันลดทอนข้อสังเกตนี้ไป
อา ๆ นะครับ
นะ ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ YGG ที่มีการแจ้งข้อมูลต่อตลาดหลักทรัพย์ในเรื่องของโครงสร้าง ผู้ถือหุ้นใหญ่เขาก็มีการยืนยันทิ้งท้ายนะ
ครับ ครับ
ว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของโครงสร้างแต่จะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจควบคุมบริษัท
ครับ
นโยบายตลอดจนการดำเนินธุรกิจ รวมถึงโครงสร้างกรรมการและผู้บริหารแต่อย่างใด
อา อา อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างแล้วนะ ไม่มีผล ไม่มีผลนะครับ
ฉะนั้นก็ทราบโดยทั่วกัน
อือฮึ
ลูกค้า YGG
ครับ
ผู้ถือหุ้น YGG
อือฮึ
พนักงาน YGG
ครับ
และผู้มีส่วนได้เสีย อื่นๆนะฮะ all stakeholder
ครับ อือฮึ
ดูจากรูปการวันนี้ก็ต้องบอกว่าธนัชจุวิวัฒน์
ครับ
น่าจะยังอยู่กับท่าน
อือฮึ
คือธุรกิจของ อิ๊กดราซิล กรุ๊ป เนี่ยมันสำคัญที่หัว
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ ใช่ อยู่ที่สมอง
เอ่อหัวเรือใหญ่ของบริษัท
อะฮะ
อ่าแน่นอนซึ่งนั่นหมายถึงสมองของบุคลากร
อา ๆ
ฉะนั้นถ้าหัวเรือใหญ่ไม่อยู่แล้ว
อือฮึ
สิ้นเนี่ย
ครับ
เอ่อ องคาพยพทั้งหมด
อือฮึ
นะที่อยู่ข้างล่างรองลงมา
ครับ
ก็ดูแล้วมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะพากันทิ้งบริษัทไปทั้งหมดซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาละ
อืม อือฮึอา
สำหรับ stakeholder
อา ใช่
เพราะ ทำไมฮะธุรกิจมันรันด้วยคน
อืม ๆ ใช่ ๆ รันด้วยคน
ถ้าธนัทไม่อยู่ลูกน้องธนัทตามไป
อื้อฮือ
ไอ้แบบนี้น่าเป็นห่วง
ครับ
นะแต่วันนี้ธนัทยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ดูจากรูปการอย่างที่บอกว่าหุ้นเนี่ยมันหายไปจากกระดานผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ครับ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
มันก็อนุมานได้ว่าน่าจะไม่มีปฏิบัติการ hostile takeover
อืม
แต่เดี๋ยวมันต้องดูว่าไอ้หุ้น
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ ของธนัทตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
จะแก้เกมอย่างไรเพราะสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นี้มันไม่เพียงพอนะ
<chuckles> ไม่เพียงพอ เออ นะครับ
แล้วตอนนี้เท่ากับหุ้นมันกลายเป็นเบี้ยหัวแตก
อา
กระจัดกระจายกันไป
ครับ
นะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าธนัทเขาจะมีแผน รับมือกับตรงนี้อย่างไร
อืม
และก็เดี๋ยวคงต้องให้พักหายใจหายคอให้ตั้งสติสักนิดหนึ่ง
ครับ
มันก็ต้องถามแหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืมๆ
ไหนบอกไม่ยุ่งกับเกมหุ้นไง
อา
แล้วไปฝากมาจิ้น
ครับ
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไร
เออ ๆ นั่นน่ะสิ เออ
เพื่อนหลักสูตรพาไปเสียผู้เสียคนหรือเปล่า แต่อย่างว่าตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง
อือๆๆ ครับ อา นะครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวต้องดูนะฮะหลังจากนี้เขาจะมีการประกาศแผนรับมืออย่างไร
อืม อา
ขณะเดียวกัน
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตามอง
ครับ
หรืออาจจะต้องใช้คำว่าเฝ้าระวังนะฮะ
อะฮะ
ตามที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สองกรกฎาคมมีการ ลาออกของประธานกรรมการบริหารฝ่ายการเงินหรือซี
ครับ อือฮึ
เอฟ โอ
ครับ
ของบริษัท
อือฮึ
คุณศิรการสุทธิเกียรติ
ใช่
แจ้งเนี่ยวันที่สอง
อา แจ้งวันที่ สอง
แต่มีผลนะฮะ
ครับ
สามสิบมิถุนายน
อืม ๆ ๆ
หรือต้องบอกยี่สิบแปดมิถุนายนด้วยซ้ำไป
อา ๆ ใช่
ซึ่งยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยมันเป็นวันทำการสุดท้ายของงวดไตรมาสสองนั่นเท่ากับว่า
ครับ
ซี เอฟ โอ บริษัท
อือฮึ
นะ
ครับ
แสดงตัวมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร
อือฮึ <chuckles>
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง
อะฮะ
ที่ดูแลด้านบัญชี
ครับ
และการเงิน
อือฮึ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในทางกฎหมาย
อือฮึ
ถือว่า ซี เอฟ โอ
ครับ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมใดๆหากว่ามันมีเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะ
อ๋อ เพราะลาออกแล้ว เออ
อย่าลืมยี่สิบแปดนี่วันทำการสุดท้าย
อา เอาง่าย ๆ คือวัน
ของงวดบัญชีไตรมาสสอง
อา ใช่ วันปิดงวดบัญชีไตรมาส สอง
ฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้ถ้าจะให้ตีความ
อืม
หรือตั้งข้อสังเกต
ครับ
นะไม่ใช่การสรุปข้อเท็จจริง
ครับ
ซี เอฟ โอ คุณศิรการนี่เขาลาออกวันนั้น
อือฮึ
เท่ากับมีหลักฐานแล้วนะ
อือฮึ อา
ว่าอะไรก็ตามหากว่ามันเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดมิยอไม่เกี่ยวกับเขานะ
ๆ อือฮึ อืม ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้ว อา ฉันออกมาแล้วนะ นะครับ
ขณะเดียวกันล่าสุดเก้ากรกฎาคม
ครับ อือฮึ
นางสาวชยานันติยะตระการชัย
ครับ
ลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริษัทแล้วก็กรรมการอิสระรวมถึงกรรมการตรวจสอบด้วยนะ
อืม อืม <chuckles>
ลาออกนะ
ครับ อือฮึ
จากกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ
อือฮึ เออ ไฮไลต์มันอยู่ที่กรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบ นะครับ
ปรากฏการณ์ตรงนี้
ครับ
เราก็หยิบจับขึ้นมานะ
อือฮึครับ
แล้วก็ขีดเส้นใต้เอาไว้
อือฮึ
ว่ามันจะเป็นตัวบ่งชี้เป็นเครื่องส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่
อือฮึ
คือวันนี้เรื่องเกมหุ้น
ครับ
มันก็
อือฮึ
กระจ่างละ
กระจ่างแล้ว กระจ่างแล้ว
เหลือแค่ว่าทำไมธนัทถึงทำแบบนี้
อา ๆใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ไอ้ปรากฏการณ์ ซี เอฟ โอ ลาออก
อืม
วันทำการสุดท้าย
ครับ
ของงวดบัญชีไตรมาสสองที่ผ่านมา
<chuckles> ครับ
กับการลาออกของกรรมการอิสระ
อือฮึ
และกรรมการตรวจสอบ
อืม
มันจะบ่งชี้ถึงความผิดปกติใดๆในเรื่องงบการเงิน
อือฮึ
ของ อิ๊กดราซิล กรุ๊ป หรือเปล่า
อา ๆ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ นะครับ <chuckles>
นะ
ครับ
แล้วถ้าวันสองวันนี้เนี่ย
อือฮึ
มีกรรมการลาออกเพิ่มเติมอีกตรงนี้
เออ
ชักจะเริ่มน่ากลัวละ
อา ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ ๆ นะครับ มันเคยเห็นมาแล้วนะครับ หลาย ๆ บริษัทที่กรรมการ กรรมการอิสระ ผู้บริหาร หรือ ซี เอฟ โอ ลาออกเนี่ย และก็มักจะมีปัญหาอยู่นะ
อืม
ในในช่วงที่ผ่านมา อันนี้เป็นทั่ว ๆ ไปนะครับ ในหลายบริษัทที่ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ